สวัสดีครับผมบอยนะครับเป็นผู้บริหารของศิริอนันต์การยางครับ ก็ที่ร้านก็จะมีจำหน่ายแม็กยางช่วงล่างทำช่วงล่างครับเบรกโช้คจานเบรกครับถ่ายน้ำมันเครื่องประมาณนี้ครับ จานเบรก Runstop นะครับก็ตอบโจทย์ลูกค้าดีมากครับลูกค้าเข้ามาถามอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ทางร้านก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการแนะนำให้ครับว่าควรจะเป็นจานเบรกแบบไหนรุ่นไหนอย่างเงี้ยครับก็ของทางร้านนะครับก็จะมีตั้งแต่รถกระบะทั่วไปรถเก๋งอีโคคาร์ครับไปจนถึงซุปเปอร์คาร์เลยครับมีฐานลูกค้าทั้งหมดเลย นอกจากจำหน่ายสินค้าและบริการแล้วนะครับทางร้านก็ยังมีบริการหลังการขายครับอย่างเช่นลูกค้าที่มาเปลี่ยนยาง4เส้นเนี่ยก็จะได้บัตร VIP Card ไปสามารถเข้ามาสลับยางถ่วงล้อได้ฟรีครับเล่นฟิตเนสได้ฟรีครับซึ่งฟิตเนสเราเป็นฟิตเนสระดับ World Class ครับก็ในส่วนนี้เราเป็นการรับรองลูกค้าครับก็คือสามารถเล่นได้ฟรีเลยครับในลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการครับผม ครับก็ศิริอนันต์การยางนะครับก็มีหลายสาขาครับมีสำนักงานใหญ่ครับตั้งอยู่ที่โรงโป๊ะบางละมุงครับแล้วก็จะมีสาขาโรงไม้ขีดบางละมุงครับสาขาพัทยาเหนือสาขาพัทยากลางแล้วก็สาขาที่บางเสร่ครับร้านเปิดทุกวันครับ8 โมงถึง1 ทุ่มครับเปิดทุกสาขาครับก็สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรได้ที่ 085 098 9999 ครับเพจ Facebook ศิริอนันต์การยางครับภาษาไทยครับ